สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะทุกคนวันนี้ถ้าใครหลงเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ใครที่ไม่ชอบเราก็กดไลค์ก็ได้ไม่ต้องกดติดตาม เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย วันนี้เราจะมาเอาตัวรอดในการตัดไม้อย่างเดียวนะทุกคนโอ้โหดูกบดิ กบอะไรอย่างงี้วะ โอเคเดี๋ยวเริ่มตัดไม้เราห้ามไปขุดหินขุดแร่ขุดอะไรเด็ดขาดนะทุกคน เราจะใช้แค่ไม้ในการเอาตัวรอด ไป นี่ก็คือ ตัดไปเรื่อยๆกว่าเราจะได้ไม้เยอะๆนั่นแหละ โอเคเราตัดกวนก่อนโอ้โห ขุดตั้งนานแล้วดูกบดิ โคตรน่ารัก กบแม่งโคตรน่ารักอะ วันนี้ก็ลงคลิปช้าหน่อยนะมีเรื่องกลุ้มใจเยอะมาก แล้วขอคราฟพวกนี้ก่อน โอเคแล้วละ เอาอย่างนี้แหละ เราได้เอาอะไรมาเดี๋ยว เอ้าไม่ได้ใส่มาช่างเถอะเล่นแบบนี้แหละเล่นแบบธรรมชาติ มันจะได้ดูแบบไม่โกงดี เราลืมใส่แอดออนมานะ แต่เล่นอย่างนี้แหละมันจะได้แบบ ไม่ต้องโกงอ่ะ กระโดดตัดไม่ได้วะ ทุกคนเดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนเฮ้ยแอปเปิ้ล เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนปุ่มก่อน โอเคทุกคนเรามาแล้ว เราไปเปลี่ยนปุ่มมาเป็นปุ่ม บวก เราต้องฝึกเล่นปุ่มอันนี้ไปเรื่อยๆจะได้ชิน พอเราตัดไม้เสร็จแล้วนะเราก็จะ เดี๋ยวตัวครับก่อนเราจะย้ายที่ก่อนไอ้มัน ต้นไม้เยอะก็จริงนะแต่ว่า ทำเรไม่สวยอันดับแรกเราจะหาทำบ้านก่อน เฮ้ยทำบ้านตรงไหนดีวะ เฮ้ยทำตรงนี้แหละ เราทำบ้านตรงนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราจะ นี่ไง คาไม้ออกมาเยอะๆเลย ที่เราคามาเยอะเพราะอะไร เราจะมาสร้างบ้านกันละจ้า อันดับแรกอะเราต้องมีบ้านก่อนซิเราจะทำได้ บ้านก็ต้องเป็นไม้อย่างเดียวนะ ห้ามมีปูน ห้ามมีหิน ห้ามมีหิน โอ้ ค่อยๆขุดค่ะ โคตรสมจริง โอเค เราจะมาสร้างบ้านตรงนี้ วันนี้แม่งทำเป็นบ่อน้ำหลอนละ บ้านก็เอาน้อยๆก่อนแล้วกัน ขุดตรงนี้นะ มันก็ทรมานนะ ไม่ได้ครับที่ขุดอะ โอเค อ๋อ ลืม โอเค ดิน โอ้โห ดูมันแบ่งดิ โอเค ประมาณนี้ เราขุดไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราขอขุดดินก่อนนะ โอเค ทุกคน เราก็ทำการขุดดินได้ประมาณนี้แล้ว ก็จะมาสร้างบ้านกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะสร้าง ตรงนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็สร้างง่ายๆ เอาแบบง่ายๆก่อนแล้วค่อย มีไม้เพิ่มก็ว่าต่อ ดูกบดิ โอเค เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนนะ จะไปตัดไกลบ้านนะ แกะ โอเค โทรศัพท์เริ่มหลอนละ มา เอามาต้องไปคราฟก่อนสิ ได้32อัน ทำน้อยๆก่อนแล้วกัน งั้นไม้ไม่พอแท้ ตอนนี้กำลังพยายามพูดกลางไม่มีอะไรมาผสม กำลังพยายามอยู่นะทุกคน ซึ่งมันยากมาก ปกตินะเราจะพูดแบบว่า พูดไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ บางคนก็ฟังไม่ค่อยออก เห็นแต่คนน้อยๆแบบนี้แล้วกัน แล้วมันจะไม่พอนะ โอ้ยไม่พอ ต้องออกไปตัดอีกนี่ เป็นการที่ตัดไปทำลายป่า แถวบ้านของเราเองนะทุกคน เราก็อยากเล่นนะคะกับคนอื่นดูนะ แต่เวลาเปิดไมค์เนี่ย มันต้องทำไงเหรอ Discord เหรอ เวลาเปิดไมค์อย่างเงี้ย เวลาเราพูดมันก็ไม่ได้ยินเสียงเราเวลาอัด ก็ยากจริงๆ ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะ การที่เราจะเล่นเกมพูดกับเพื่อนนะ มันยากนะ โอ้ว้าว ว้าว ไปเลย ก็ไม่ได้คราฟอีกแล้ว มันจะค่ำแล้วนะทุกคน มันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้ว โอเคได้ละ ตอนนี้ได้มา50อันเลย มีซอมบี้ปะวะ ลืม มีไม่มีก็ต้องรีบปิดประตูก่อนนะ อู้ นี่ก็บ้านของเรา ฟ้าบ ฟ้าบ รีบปิดประตูปิดแล้วก่อน แล้วทำอะไรต่อ กลางคืนก็ต้องนอนสิ แล้วก็ต้องไปหาฆ่าแกะกันสิ จะแกะละ กบข้าคงไม่ได้เนื้อกบหรือมั้ง หิวกบแต่ว่าข้าไม่ได้เนื้อกบ ไอ้เหี้ย อุ้ยสัตว์มึงอย่าดิ ไม่ใช่อะไรนะ หาทางกลับบ้านไม่เจอ ซอมบี้ อีซอมบี้อีสัตว์กูตีมยากอยู่นะ โอ้ตายเลย แล้วแม่งเข้ามาในบ้านด้วย อุ้ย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  โอ้โห ทุกคนเอาตัวรอดด้วยไม้แบบว่าตายยากด้วยนะ อย่างน้อยก็เป็นหินปะ เฮ้ย มึงมาไงวะอีซอมบี้จิ๋ว ไอ้เหี้ยตายเถอะ อุ๊ยทุกคนมืดมันอันตรายมากทุกคนเรา ต้องตีสกัดแล้วอยู่อ่ะโอ้โห ดีนะเราปรับนี่มา สกัดแล้วยั่วแม่งเลย บายทุกคน เดี๋ยวเราขอจัดการกับซอมบี้บ้านนี่ก่อน โอเค โคตรหลอนอะทุกคนเราตายโคตรหลายรอบอะ แย่งแมงมุม ลงมาดิมา เราต้องไปหาเตียงว่ะทุกคน ไม่เราต้องไปหาแกะพูดผิด โอเคเราได้หนึ่งแล้ว เอ้ยเราได้สองแล้วสิ นี่หนึ่ง มา มา <laughs> มานี่ โอเคทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อเติมบ้านแล้วก็ จะมาทำฟาร์มแล้วทุกคน คลิปนี้ก็ จบแล้วเพราะว่าโทรศัพท์เราอัดได้สูงสุดแค่10 นาที ตามจริงก็อยากเล่นเรื่อยๆนะ แต่ว่าเราต้องไปแล้วทุกคน เฮ้ยอันนั้นเป็ดอย่าเพิ่งใส่ เดี๋ยวเราจะครับกันติเลย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราวางเตียงก่อนนะจ๊ะ นี่เตียงเราอยู่ตรงนี้แล้ว โอเคทุกคนเราไปแล้ว